นะผมก็ยอมรับว่าผมบกพร่องนะ ก็จบไปแล้วเรื่องอะไรจบก็จบไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้มุ่งหมายว่าจะให้ พรรคใครได้ประโยชน์หรอกนะทุกพรรคอะ อยู่ร่วมกับผม นะพรรคร่วมก็อยู่กับผมผมก็รับผิดชอบให้ท่านอยู่แล้วทำให้มันถูกต้องขึ้นมาผมก็ยินดี แม้กระทั่งในบางพื้นที่ที่ที่เป็นของสสฝ่ายค้านผมก็ดูแลผมก็ดูแลทุกจังหวัดนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับตารุ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทำคลิปสั้นๆมาพูดคุยกับทุกคนนะครับจากกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่หลายสื่อนะครับตอนนี้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่มีการโพสต์ภาพที่ได้เข้าร่วมประชุมกับคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งภาพดังกล่าวนะครับปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับไม่สวมหน้ากากอนามัยเพียงคนเดียวนะครับจนทำให้เป็นกระแสหรือว่าข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับกับคนในสังคมว่าทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือว่ามาตรการการควบคุมโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งทางกรุงเทพมหานครนะครับมีการประกาศว่าหากใครนะครับที่อยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับตั้งแต่สองคนขึ้นไปไม่สวมหน้ากากอนามัยจะถูกปรับเงินเป็น หกพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับจากกรณีดังกล่าวนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ถูกปรับเป็นจำนวนเงิน หกพัน บาทนะครับและทำให้สังคมนะครับได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับว่าทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำแล้วทำไมนะครับไม่ปฏิบัติเป็นตัวอย่างของประชาชนแล้วประชาชนล่ะครับจะปฏิบัติตามมาตรการที่ทางการออกหรือไม่ ซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ได้ออกมาชี้แจงและขอโทษกับสังคมแล้วนะครับเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว
เรื่องการถามมาว่าผมถูกเปรียบเทียบปรับผมผมเห็นข่าวในโทรทัศน์ ใน Facebook ผมก็ไม่สบายใจผมก็ปรึกษาทางกฎหมายมาให้เข้ามาปรับผมก็ได้ปรับมาสิเขาก็จัดเจ้าที่มาปรับผมก็แค่นั้น นะผมก็ยอมรับว่าผมบกพร่องนะ ก็จบไปแล้วเรื่องอะไรจบก็จบไปแล้วนะเพราะฉะนั้น
ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวนะครับ ซึ่งสำหรับตัวผมนะครับหลังจากที่ได้เห็นหรือว่าได้เสพข่าวนี้นะครับผมรู้สึกว่า ผมก็ไม่ค่อยโอเคกับข่าวนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทำไมภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ในเมื่อการเข้าร่วมประชุมมีมาตรการการควบคุมโรคของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ต่างๆและตัวเองนะครับเป็นถึงผู้นำประเทศนะครับควรที่จะปฏิบัติตามมาตรการต่างๆเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนนะครับว่าเออหลังเคหลังจากที่มีมาตรการออกมาแล้วประชาชนนะครับควรให้ความร่วมมือนะครับเพื่อเป็นการยับยั้งการสกัดโควิด สิบเก้า เพื่อทำให้ การแพร่ระบาดในตอนนี้นะครับที่มีความรุนแรงได้ลดลงนะครับและตัวเองนะครับเป็นถึงนายกรัฐมนตรีนะครับก็ควรจะเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนซึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจเป็นผู้ที่ออกกฎระเบียบต่างๆในสังคม ตัวเองนะครับเป็นคนออกกฎแล้วตัวเองนะครับไม่ปฏิบัติตามกฎที่ตัวเองวางไว้แล้วประชาชนอย่างพวกเราล่ะครับ จะปฏิบัติหรือไม่ในเมื่อเราเห็นผู้นำของเรานะครับไม่ปฏิบัติตามหรือว่าในเมื่อเราเห็นผู้นำของเรานะครับ ไม่ยังไม่เข้มงวดกับสิ่งที่ตัวเองออกมานะครับโอเคนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้หรือว่าประเด็นนี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ทำคลิปสั้นๆนะครับมาถามความคิดเห็นของผู้ชมนะครับมาถามความคิดเห็นของทุกคนว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่โดนปรับเป็นจำนวนเงิน หกพัน บาทที่ไม่ใส่หน้ากากหรือว่าไม่สวมหน้ากากอนามัยขณะอยู่ร่วมกับคนอื่นตั้งแต่สองคนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีมาตรการออกมาว่าควรใส่หน้ากากอนามัยสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
นะผมก็ยอมรับว่าผมบกพร่องนะ ก็จบไปแล้วเรื่องอะไรจบก็จบไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้มุ่งหมายว่าจะให้ พรรคใครได้ประโยชน์หรอกนะทุกพรรคอ่ะ อยู่ร่วมกับผม นะพรรคร่วมก็อยู่กับผมผมก็รับผิดชอบให้ท่านอยู่แล้วทำให้มันถูกต้องขึ้นมาผมก็ยินดี แม้กระทั่งในบางพื้นที่ที่ที่เป็นของสสฝ่ายค้านผมก็ดูแลผมก็ดูแลทุกจังหวัดนะครับ เรื่องการถามมาว่าผมถูกเปรียบเทียบปรับผมผมเห็นข่าวในโทรทัศน์ ใน Facebook ผมก็ไม่สบายใจผมก็ปรึกษาทางกฎหมายมาให้เข้ามาปรับผมก็ได้ปรับมาสิเขาก็จัดเจ้าที่มาปรับผมก็แค่นั้น นะผมก็ยอมรับว่าผมบกพร่องนะ ก็จบไปแล้วเรื่องอะไรจบก็จบไปแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจกันว่ามันมีกฎหมายอยู่หลายตัวเหมือนกันของตำรวจของ อะไรพกฉุกเฉินใช่ไหม ผู้ว่าจังหวัดใช่ไหมที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ในมาตรการต่างๆเพราะฉะนั้นก็วันนี้ ก็ขอให้ยืนยันว่าหลักการมันคืออะไรทำไงจะไม่ถูกปรับเมื่อออกจากนอกเคหสถานนะครับที่สำคัญก็คือการสวมหน้ากาก ในที่สาธารณะ นะแม้ว่าแม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็ตาม ในวัดถ้ามากกว่าหนึ่งคนก็ต้องสวมหน้ากาก จัดรายการในสตูดิโอสวมหน้ากากทุกคนเด็กเล็กอายุต่ำกว่าสองขวบอนุโลมไม่ต้องสวมหน้ากากเรานี่คือคือพื้นฐานนะนะคราวนี้ลงไปทำเข้าใจกับกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วยนะ ว่าต้องใส่หน้ากากกันยังไงก็มีหลายคนถามว่าขับรถต้องใส่หน้ากากหรือเปล่าถ้านั่งกันหลายคนมันก็ต้องใส่วะ นะ ผมก็ต้องใส่มาในรถผมก็ใส่มาตลอดทางอ่ะนะ เพราะเราก็ไม่ต้องการแพร่เชื้อให้กับคนอื่นให้กับคนในครอบครัวเหมือนกันต้องระวังทั้งหมดนะครับ กรณีการมอบหมายให้รัฐมนตรีรับผิดชอบผมยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ยังเป็นคำสั่งเดิมทั้งนี้ผมให้ ให้ แนวทางไปว่าเออ ลองดูที่ว่า จะทำอะไรให้ทุกคนได้สามารถที่ทำงานได้ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในพื้นที่ต่างๆนะผมก็ให้แนวคิดไปเฉยๆวันนี้ยังไม่ตกลงอะไรทั้งสิ้นเพราะนั้นอย่าไปเพิ่ง อะไรให้เป็นข่าวจนเสียหายนะ วันนี้ไม่ใช่เวลาการเมืองเวลาของการทำงาน นะครับ แล้วก็ไม่ได้มุ่งหมายว่าจะให้ พรรคใครได้ประโยชน์หรอกนะทุกพรรคอะ อยู่ร่วมกับผม นะพรรคร่วมก็อยู่กับผมผมก็รับผิดชอบให้ท่านอยู่แล้วทำให้มันถูกต้องขึ้นมาผมก็ยินดี แม้กระทั่งในบางพื้นที่ที่ที่เป็นของสสฝ่ายค้านผมก็ดูแลผมก็ดูแลทุกจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การทำงานก็มีทั้ง top down ลงไปโดยครม.นะครับเป็นโครงการที่คิดในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในทุกกรณีลงไป แล้วจัดทำแผนงานโครงการอนุมัติงบประมาณลงไปนี่คือการจัดทำของรัฐบาล อีกส่วนหนึ่งคือ bottom up ก็คือผู้ว่าจังหวัดเป็นคนพิจารณาแผนงานโครงการในพื้นที่ เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการใดก็ตามที่ตั้งไปดูแลในพื้นที่จังหวัดให้ไปติดตาม แผนงานโครงการที่อนุมัติไปแล้ว ว่าดำเนินการดีหรือไม่ดีได้ผลหรือไม่ได้ผล นะแต่ถ้าหากว่ายังเห็นว่าอะไรขาดเหลือ ต่างๆก็รัฐมนตรีก็มาเสนอในครม.เข้ามาที่ผม ให้นำเข้าครม.เพื่อจัดสรรโครงการลงไปใหม่เพิ่มเติมมันทำงานอย่างนี้นะครับมิใช่ ต่างคนต่าง ไปรุมผู้ว่าจังหวัดก็คงไม่ใช่ผมสอบถามแล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างนั้นนะ ก็มีหลายคนก็ปล่อยข่าวมาแบบนี้นะก็ขอให้เคลียร์ด้วยแล้วกันทุกคน ทุกกระทรวงนะครับให้เข้าใจตรงกัน นะรัฐบาลจำเป็นต้องบริหารทั้งสองทางแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นรัฐมนตรีใดทั้งสิ้น และไม่ได้ทำตามคะแนนเสียงของการเมืองเอาความเดือดร้อนประชาชนเป็นหลักนะครับในทุกพื้นที่ และทุกคนก็คือครม.คือรัฐบาลด้วยกัน